งวดที่แล้วฝันแม่นแล้ว
ฝันแม่น
ฝันแม่นได้อยากบอกอีกไปเฮ็ดจังใดก็จังฝันแม่น
ไอ้จุดธูปขอปู่ให้เพิ่นมาเข้าฝันแล้วคนฝันยากเนาะ
เออ
ฝันส่วนมากสิจำบ่ได้ จุดเทื่อที่แรกก็ฝันเนาะสุด91เนาะ
เข้าเต็มคักเนาะโอ้
เต็ม
ยเข้าตรงคักให้ฝันกับฝันแม่นคักให้
เมื่อคืนนี่ก็เลยจุดขอเพิ่นอีก
91บางหนึงนี่ก็จุดขอเพิ่น
จุดขอ
งวดนี้ก็จุดขออีกแม่นบ่ค่ะ
จุดขอ
อันจุดนี่คือจุดธูปเก้าดอก
จุดธูป
บ่แม่นจุดธูปตัวเลขแม่นบ่ค่ะ
แม่น
โอ้อธิษฐาน
ขอย่าอธิษฐานให้เพิ่น
จุดอธิษฐานขอเพิ่นโอ้
พอจุดก็เลยฝันอีกเมื่อคืนนี่
อ๋อค่ะ
ฝันว่ามาจุดธูปบูชาเพิ่นนี่ล่ะนั่งเรือมามีเด็กน้อยสองสามคน
อ๋อค่ะ
ก็เลยขึ้นจากเรือมามาจุดธูปให้เพิ่นจุดแล้ว เห็นกระดาษเพิ่นเขียนเลขไว้ให้
เอาอันขอเบิ่งที่ตีเก่าอันงวดบางหันได้บ่จ้ะ
เออ
แผ่นเก้านี่เด้ของแม่
ให้ดูของเก่าก่อน
โอ้
อันนี้รอบที่จุดขอเพิ่นเนาะค่ะแม่ดวง
ที่แล้ว
ครับผมรอบที่แล้ว
เขาก็แล้วเนาะ
เต็มตุ่มเลย
เขาเต็มๆเลย
นี่นะครับพี่บ่าวจดไว้นะครับผม
อืม
มาทางนี้หน่อยแม่
91ตรงๆนะ
สติเก่านะคะ สถิติเก่าที่ขอปูขอยาแม่นบ่ค่ะแม่ดวง
แม่น
ค่ะ
เลขกับว่าหลายชุดเนาะค่ะ
งวดนี้ค่ะ คุณแม่ดวงก็จุดธูปขอปูอีก
แม่น
เพื่อจะต่องวดให้ FC เนาะค่ะ ถือว่าคุณแม่ดวงนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ
มันดูสอง
คือขอปูญาพญานาคอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
ทรัพย์นี่บ่ค่ะ
แม่น
คือแม่ดวงนี่ตั้งแต่กี้บ่เชื่อ
บ่เชื่อ
บ่เชื่ออีหลีบ่
บ่
บ่
ตอนนี้เสื้อไปแม่
มาเริ่มเชื่อมาเริ่มเชื่อช่วงใด
มาเริ่มเชื่อช่วงที่จุด
จุดได้
เพิ่นไปเข้าฝันนี่ล่ะ
บ่รอบแรกเพิ่นไปเข้า19นี่ฝันว่าจังใดจาก91นี่
ฝันว่าลุงข้างบ้าน
บ่
เพิ่นมาหา
อืม
มาหาเพิ่นว่ามาเล่นน้ำ
อืม
คันมาเล่นน้ำก็นั่งถาก่อนอย่าฝ่าวหลายเด้อว่า
บ่
บัดนี้เพิ่นตายไปแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นตายแล้ว
เพิ่นตายไปแล้ว
บัดนี้ได้เลขแบบว่าได้เลขมานี่แบบใดจ้ะเพิ่นบอกบอกฮือจังใด
อายุเพิ่น
อายุจักปีค่ะ
อายุเพิ่น61
ได้กลับหัวเป็น
เลยกลับหัว91
91 นั่นว่าแล้วเลข 6กับเลข 9
เพราะว่ากลับขึ้นกลับลงอะนะ
กลับเอาแม่นบ่ค่ะ
กลับเอา
ก็เลยได้
ก็เลยได้ซะ
บัดนี้งวดนี้อันงวดนี้จุดธูปเมื่อคืนนี่
จุดธูปเมื่อคืนนี่
ก็เลยฝัน
ก็เลยฝัน ฝันก็บ่ยาวดอก
บ่ฝันบ่ยาวแต่ว่าฝันได้เลขเป็นโต
แม่น
ฝันว่าจังได
เป็นโตสุนี่เลยเป็นโต
เล่าให้ฟังได้ป่ะไหมฝันยังไง
ฝันว่ามาจุดธูปบายเพิ่นนี่ล่ะกราบเพิ่นนี่ล่ะก็เลยเห็นเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
เขียน
เขียนใส่กระดาษว่างไว้นะ
ค่ะ
68ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยบ่แม่
แม่น
เขียนใส่กระดาษไป68
ปูเขียนใส่กระดาษให้68ตัวเดียวเลย
แม่น
เจ้าย่างโอ้โหขนชิงลูกเจ้าย่างออกมาเห็นตัวเลขอยู่กระดาษว่างอยู่หน้าปูพญานาคนี่บ่จ้ะ
แม่นว่างอยู่หน้าปู่พญานาคบัดนี้ตื่นเช้ามาก็เลยมาจุดธูปอีก
เออ
ได้68ตัวเดียวอีก
โอ้
ฝันที่เป็นจริง
ก็เลยว่าฝันเป็นจริง
นี่แหละเรื่องของ
อ้าวกลับแน่ล่ะสิคือบ่หันเด้ 68กับ98
เออ
8 63นำเด้อพี่น้อง
นะ
สาม
สาม
โอ้เพราะว่า8กับ3
8กับ3ตัวเดียวกัน
มันสิเป็นตัวเดียวกัน
สำหรับ
โอ้3กับ8
ปูย่ำใดก็คือฝันได้ย่ำนั่นเนาะค่ะคุณแม่ดวงงวดที่แล้วก็ฝันได้เป็นตูปูโยงตีใส่อายุเพิ่นเนาะแม่งวดนี้ปูเขียนให้เป็นตูเลย
งวดนี้ให้เป็นโตเลย
ว้าโถ
จังว่าก็แปลกประหลาดอยู่ถ้าบ่จุดธูปบอกเพิ่นก็บ่ฝัน
โอ้ค่ะ
แม่ดวงมั่นใจค่ะบ่
มั่นใจ
เพราะว่าเห็นกับตา
แม่น
เกิดขึ้นกับเจ้าของ
แม่น
เรื่องพวกหมู่นี้คนใดที่บ่เชื่อนี่ปู่เพิ่นสิเฮ็ดให้เชื่อ
เชื่อแล้ว
เชื่อไป
คักแม่น
เชื่อแล้ว
แต่ก่อนไม่เชื่อใช่ไหมแม่
งวดว่างหันได้เงินย้อนเพิ่นเท่าใด
บ่หลายหรอกเพิ่นขายให้บ่หลายเนาะได้30,000
ป้า
โอ้บ่หลาย
โอ้
บ่หลายนะคะ
เอ้ย30,000บ่หลาย
ที่ตูสะดุ้ง
ไปสะดึงอึกโลด
เพราะว่าเพิ่นบ่ขายให้หลาย
ขนาดบ่ขายให้หลายได้ 30,000 19ตัวเดียว
แม่น
งวดนี้
เขียนเป็น
8668นี่คิดว่าแสนแตกบ่
อาจจะ
หยิบใบไปลอตเตอรี่
หยิบไปแล้ว
เรียบร้อย
แม่น
ป้าดเจ้าคือเร็วแต่ฝันมื้อเช้านี่เจ้าไปตลาดมื้อเช้านี่แม่นบ่
แม่น
เจ้าคือบ่เอิ้นข่อย เจ้าไปอักเอา
ไปอักเอา
นานข่อยว่าแล้ว
ต้องเอาก้อนหมูก่อน
โอ้เจ้าสมชื่อว่าแม่เบิกทรัพย์เนาะ
อักเอาผู้เดียวก่อน
อักเอาแต่เจ้าของสะกอนพ่อสะกอน
เอาให้แม่ถือ
แต่ว่าถ้าฝันแบบนี้แต่เก่านี่คือแม่ดวงมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่จ้ะ
มั่นใจ
คันแม่นข่อยฝันคือเจ้าข่อยก็สิมั่นใจคือเจ้าแล้วเนาะ
แม่น
โอ้มาเขียนให้ปานนั้นเนาะแม่เนาะ
เขียนใส่หน้าปูเนาะ
ตัวเดียวเท่านั้น68เท่านั้น
บ่แต่เฮาก็กลับเอาเนาะ
กลับเอากันไว้
หมุนเอา เป็น98กลับเป็น36หรือว่า63จังซี่บ่
63 36นี่เนาะ
ป้า
กลับเอาซื้อเลขบ่กลับตับแตก
แม่นอยู่แม่นความเจ้าว่าซื้อเลขบ่กลับตับแตก
ฝันเป็นจริงพร้อม
ฝันเป็นจริงตื่นเช้ามาจุดธูปได้ตัวเดียวกันอีก
แม่น
คักบ่บัดทีนี้
ทีมใหญ่มาแล้ว
สุดยอดบ่บัดทีนี้แม่ดวงนี่ปากบ่ออกเลยเฝ้าไปแต่งตัวแต่เช้าไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว เอาตัวเลขให้แม่ดวงให้หมู่เพิ่นเบิ่งแหน่
ครบบ่
ครบ
ครบครับ
ครบบ่ค่ะนั่น
แดงจึงคือ
ปาดเอามือออกจาก63นะเออไป
สิบ่แม่น
เอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อค่ะ เด้อ
เดี๋ยวเราสักครู่
แคปหน้าจอเอาไว้นะจ๊ะ
ครับผม
ค่ะท่านไหนที่ตามแม่ดวง FC แม่ดวงเนาะค่ะเนาะ
68 98 63นะครับผม
ฟันธงวงกลมใบโต68
มั่นใจบ่แม่
มั่นใจแห้ง
เพิ่นเขียนให้คักป่านนี้เนาะค่ะเอาผู้ใดฟาดได้ฟาดพี่น้องค่ะปล่อยก่อนดังก่อนเด้อคุณแม่ดวงฝันแม่นค่ะงวดที่แล้วฝันคนตายมาหาออกอายุเนาะค่ะ
หันมาพี่
งวดนี้ขอปู่เขียนให้ตรงๆเลย68 8กับ9ตัวเดียวกันพี่น้องเพิ่นก็กลับให้แล้ว
ตัวเน้นคือ68ใช่ไหมมาเดี๋ยววงกลมให้ครับผม
วงกลมด้วยวงกลมด้วย
วงกลม68ให้แม่ด้วยครับ
ฝันได้อันนี้ถ้าแม่นออกอีหลีก็สิเป็นเลขปู่พญานาคคือเก่าเนาะเพราะว่าเห็นอยู่ต่อหน้าเพิ่นแม่นบ่แม่ดวง
ไปขอ
แม่น
ขออยู่น้ำองค์ปู่องค์ญา
อืม
ปู่ญาเขียนใส่กระดา
เอาคือว่ากลับ 93นั่นแน่นั่น63กลับที่ล่ะ
ษให้
เออ93 93
ด้วย
93ด้วย
กันไว้เนาะ
ให้ว่าเว้าง่ายๆ
กันไว้
คือว่าแม่ดวงบ่เคยเสือบ่เคยเสือเรื่องพญานาคแต่บัดที่นี่มาเห็นแบบนี้แล้ว เสือเต็มที่
เชื่อแล้วใช่ไหมครับแม่
เสื้อเต็มร้อย
เชื่อเต็มร้อยแล้ว
ได้30,000แล้วจังเสือพี่น้อง
บ่เคยได้เงิน30,000
โอ้
ค่ะ
ได้เงิน30,000ย้อน91แล้วจังค่อยมาเสือ
ค่ะ
ตะกี้บ่เสือหรอกที่แรกนี่มาจุดธูปก่อน
ทางนะครับของแม่ดวงนะฮะครับแต่ก่อนแม่ไม่เคยเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพญานาคเลยนะครับ FC ครับผมนะฮะเคยมาเจอด้วยตัวเองนะครับผมได้โชคได้ลาภกับท่านนะครับผมครับแม่ดวงก็เลยเชื่อเนาะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ